สวัสดีครับมาต่อสมบน์พระกิมทีิพินาโภปของครั้งที่777ประจำวันที่16กรกฎาคมบทที่11บทสวดมังคลสูตรตังเสวนาจะพารานังปฏิทานันจเสวนาผูชาจับผูชนียานางเอตามังคลาบุตมังปฏิรุปาเทสะาวาเจาะจก ภเพจกะตะปุญญตาอัตตาสัมมาปิณิทิจะเตมขารมุตมังพาหูสัจจัสิปัจะวินโยจเตมุตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานาปุตตะทารสะสังขโหอนาคุลาจกรรมันตาเตมขารมตังทานันจธรรมจริยาจะยารกานันจะสังขโหอนาวชานิกรมมานิเตมขารมุตมังอารติวิติปาปามัชฌานาจสัญญโมปมาโจธรรมสุเตมขารมตังคารภูชนิวาโตจสาตุถีจกตัน ยุตากาเลนะธรรมสุวรณังอิตัมมังคารมุตมมังขันติจักโสวัจจตาสมานานันจกักทัสนังกาเลนะธรมมะสาขฉาเอตัมมังคารมุตมตมังตาโปจัคธัมมจริยันจัอริยะสจานะทัสนังนิพพานะสัชฌิกริย,ย,ยจาจัเอตัมมังคารมุตมรระะมังพุฏัสสะโลกะธรรมเอคิจิตตังยสะนักกรรมปติอโศกังบริชังเขมังเอตัมมังคารมุตมมังเอตาทิสานิจตาวานะส,ธธส,ส,สัพพัททะมะปราชิตาสัพพัททะโสติคัจฉันติ ปันเตสัง hehe, สมังคลุฑมัตต์มันติบทที wrote, ่ส, render, Young, สิบสองพุทธศาสนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุดังวาสัจเฉสุวายังรัตนังปณีตังณโนสมังอัธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสติโหตุขะยังวิลาคังอมตังปณีตังยัตัชชาสรายมณีสมาหิโตนะเตนะธรรมเนนะสมาธิกินจิอิทัมปิธรรมเนรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสติโหตุยังพุทธเสโทปริวันณีสุจริง สมาธิมานันตะติสัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิทัมปิธรรมะรัตนปนีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐะสตังปัสสทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทกขิเนยาสุขตัสสะสาวปกาเอเตสุทินานิมหาภะราณิอิธัมปิสังเครัตนปนีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตามนัสสาทันเถนะนิกามิโนโคตมะสาสะนันติเตปฏิปตาอมตังมิใครหะ รัทธามุทานิพุติยุขุนชัมานาอิทำติสังเคร,ระตนังปณิตางเอเทนัสเจนะสุปัติโหตุขีนังปุรานังนาวังนาติสัมภวังวิรัตจิตตายะติเกภวิทพรวัสมิงเตชีนังพิชาวิรุณหิันทานิพันติธีรายาถายัมปัติโพอิทำติสังเคร,ระตนังปณิตางเอเทนัสเจนะสุปัติโหตุบทที่สิบ,บสามประวดธรรมบทสาสวัตอัตตาเว ชี้ตังเสือยยายะจยังอิตราปชาอัตตะทำตัสสะปสสะนิจังสัญญาตจาริโนนิวัตเทวนคันตะปมนารสหพรมุนาชีตังอาปาชิตังกยราตถารูปัสสะชันโตโนบทที่สิบสี่บทสวดเกตุตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชาตาปัสตาอัตาสมาสมพุตเทนะเอหัตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมมปรายมา อิติกีรายะมาปิตากะสัมปทานเนนะมาตักะเหตุมานยายะคะเหนะมาอาการะปะวิวิตะเกนะมาทิฐิวิชานะงกันติยามาพัพะาุปะตายะมาสมะโนโนคารุยะธาตุมเมเหตุอตตะนาวะเชลัยญาติอิเมธมาอักุสราอิเมธมาสาวัชัอิเมธมาบิณุคไรตาอิเมธมาสมัตตาสมาธินัอไหอิตายะทุกขายะสังวตัตติอัตตุม,เมเาาีเหตุปะชะเหยียธา ยะธาตุเหอตัณนาวัชเนิยะธาอิเมธะมาคุสราอิเมธะมาอนัวชายอิเมธะมาวินยูปัสสัทธาอิเมธะมาสัมมาตาสมาธินาหิตายะสุขายะสมงปัตติอตัณโตเมเหตุปุปะสัมปะชวิหะเลยยะธาติบทที่สิบห้าบทสดุปะนิยะสูตรอุปะนิยะติชีวิตามะปะมายุนสุปะนิตะสานสันติตานาอีตังพยมัตเนิเพขมโนปุญญานิกเยราถาสุขาวะหานิอุปะนิยติชีวิตามะปะมายังสุปะนิตะสานสันติตานา เอตัางพย,ายามัมตรเนติขมาโนุโลกามิสังปาชาเหสันติเปโโยธากายเยณะสังยมูวาจายาอุทะเจตัสสาตังตัสสะเจตัสสสุขาย,ยะโหติยังชีวามานุปะกะโรติคุญยังธรรมโมหเวตรคติธรรมจาริธรรมโมสุจินโนสุขะมาวาหาติเอาสานิสังโสธมเมสุจินเนนะทุกขติงคัตติธรรมาจารีสเพสังขาระอัญจติปทาปัญญายาปสติอัถนิปินติทุเขเอสามโควิสุธิยา สเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญ,ญายะปัสสติอัฏานิพินติทุขเขเสมัคโควิสุทติยาสเพสธรรมะอนัตตาติยะธาปัญญ,ญายะปัสสติอัฏานิพินติทุขเขเสมัคโควิสุทติยาบทที่สิบหกบทสวดอป,ปนานักชาดลอป,ปนานักฐา,านะเมเกตุตติยังอาหตุตก,กิจาเตจัฏัญญายะเมธาวีตังคณะเสยญาอภรณังพาหุเวสลังยันติพภะตานิวานานิจัการามรุกขะเจตยานิมนุษะพยาตัชิตา เนตังโขสรังเขมังในต ja, ja, an ja, Ar ja, uk e ังสรังมุตตมังในตังสรังอาคัมมะสัพพะทุขาปมุจติเยาะจับพุทธันจัตธัมมันจัตสังคันจัตสรังกโตจตาริอริยสตานิสัมมาปัญญายาปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยัญจัตอัตถังที่จังทุกขูปัสสมะคามินังเอตังโขสรังเขมังเอตังสรังมุตตมังเอตังสรังมาคัมมะสัพพะทุขาปมุจติบทที่สิบเจ็ดปุโสภะเทกะรัตตคาถาอติตังนานะวาคะเมยยะนปะติจังเขง บุคคลไม่ควรคืนเงินสิสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาตีตัมปะทีนันตังอัปปัตตังจังอนาคตังสิ่งได้ล่วงไปแล้วสินั้นเป็นอาราไปแล้วแต่สิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังขิรังอสังขปางตังตวิทามะนุพด,นดุิเยก็บุคคนใดเห็นแจธรรมะปัจจุบันนั้นก็แยไม่ควรใช่ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนึงให้ผู่โพงเถดอ,อาเชวะกิจะมาัง,าาง,างสเสว พีงท,ทำความเพียรเสนาะวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตาในวันรุ่งนาฮีโนสังคาอันเตนะมหาเสนัยน้ำมัจุนาเพราะว่าความปฏิเรจสมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น,นก็ไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะทันที่ตังตังวิพัทเทกัตโตติสันโตอจิกเตมุนินติข้าวุนีผู้สงบทั้นได้บุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เข็ดทานท้งวันและควางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตินเจริญด้วยประการชนิดแต่บทที่18บทสวดหพียรหารเจาเวิคณาปะถา ชราธรรมูมหิชราลังกาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะต้องพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิพมูมหิพยาธิงานนติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะต้องพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ปรณัธรรมูมหิมรดลันกาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะต้องพ้นความตายไปไม่ได้สัพเทหิเมปิเหิมนาเปหินานาภาวูวินาภาวโวเราจะเอาเว้่อป็นตถางคือว่าจะต้องพ่อน่อจากของรักของจิตใจทั้งหลายทั้งปวงกามาสะโพมหิกามทายาโทกามายโยนิกามาพันธุกามปฏิสารโน กรามีคำมันของตัวมีกรรมันผู้เหวี่ยงมีคำมันแดงเกิดมีกรรมันผู้ติดตามมีรรมันที่พึ่งอาศัยอย่างคำมังคติสามิกรายานังวาปาปัดังวาปัสสะทายาโขภวิสามิเราทำคำมันใดไว้เป็นบุรุษเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นนั่งสิบไปเอวังอัมเหหิอภินฐานปัจเวกขีตพังเราทำลายกที่มปนญญาอย่าทุกข์กันเถิดบทที่สิบเก้าบุษฏิวดาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจชนิทุกขา พย,พยาปตาชนิดพยาโสกปัตตาชนิดโสกาหวตุสัเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหติสัมพทังคุณยะสัมพทังสัเพเทวาธโมูทันตุสพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทายะสีรังรักขันตุสัพพทาขาวานาธิรตาหตุคัดฉันตุเทวตาขาตาสัเพพุทธาสัเพธรรมาสัเพสังคาพระปัตตาปจเจกาเงนเจีย,ยงพลัง อรหันตานั้นจะเตเชนะรัขังธรรมานิสัรพโสบทที่ยี่สิบบทสดเทวตาปิทานคาถาขันธมยังปิทานคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวจินีถูเตยคาเรบฏิี่เรตหินแต่หินตาธรรมทานในนัวันตุปูชิตาสดหิงกรนเตทาวิหารมันเเรเทราจกมาชานวประการจะพิฆวสาวาหามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจากเทสานีเข้ามาจากอิสราสปานาปูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยติจกอันทะสัมภาวะ สังเสทิฐชาตาอัฐวูปปาติกามิญญาณิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสสกรณตุสังขยังทาตุจีรังสตังธัมโมธัมมธราจชุคคาสังโฆโหตุสมะคุวะอัถายะจัคอิตายะจัคอัมเถระคาตุสัทธโมสัพเพติธัมมจริโนวุติสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยะัะเบทิเตยบทที่ยี่สิบเอ็ดบทสดสัพพะสัตถินคาถาหันธรรมยังเปเททานคาถาโยพนามเสปุญญสิ อมยสิทานิกาตัสสะญาณัญญาณิกตานิเมเตสัญจะภพาทิโนโหนตุสัตตานันตาปมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะในหังมีตาไมหังมาตาปิตาทโยทิฐามาจาปะยะทิถาวาอันเยมัชัตะตเวริโนสัตตาติถันติโลกัสสินิเตภุมมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุโวการาสังสารันตาผวาภเว ยาตันยีปฏิทานำเมอานโมทันตุเตสยังเยทิมังนระชานันติเทวาเตสานิเวทยุนมยาธินานะญานังอานโมธนะเหตุนาสัพเทสัตาสทาัทธาโหตุอเวราสุขะชีวิโนเขมะปะทันจปะปะปูโนตุเตสาสาสิจตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในปนับันนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเา่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าได้ทราบการให้สมบุ์ของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้สมบุ์ของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสั้ังปวงจงอย่ามมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสาเร็จเถิด เมื่อนุภาพแห่งศักดิที่ถามนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการบูชาประรัตนาตยด้วยการสัยาบทสมมวล์พระสูตรพระปริษและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแข่ข้าพเจ้าขอให้คนจัุภัยภั้นปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญใรทางลู่และทางธรรมขอทูตเทวทรางรายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัทยานมนลรธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอัญมณพรให้แข่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งพิริพาฎโดยมูลแลทสิ่งเทวทายานสังวรน้อยบวรเวทวิหาร ลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจะเปลี่ยนหนวยค่าภาพแห่งพระปฏิและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจะสำเร็จศักดิ์สิทธุกการเพินบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเะเป็จการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้องถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจจตสัาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทั้งท่านขอจงปลอดจากราภไปทั้งปวงเพื่อความสุขใจใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรค์นานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทักษะสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการพัฒนากรรมฐานเพลิงปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจิตจดจิตพิพานชาติสี่ขืออายุวันนาสุขภาระเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยดอดเจรทุกท่าน